ผู้มีระเบียบวินัยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแบบแผนและกิจวัตร พวกเขามีทักษะในการจัดระเบียบชีวิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด โดยพวกเขาสร้างระบบและกระบวนการที่ช่วยให้ทำตามกำหนดเวลา อยู่ในแนวทางและบรรลุเป้าหมาย ผู้มีวินัยในตนเองเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นนำแนวทางที่มีแบบแผนมากขึ้นมาใช้ปลูกฝังวัฒนธรรมของความรับผิดชอบและความสม่ำเสมอ บุคคลที่ขับเคลื่อนด้วยวินัยนั้นเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ที่สำคัญในการประสบความสำเร็จและสร้างพื้นฐานสำหรับความยิ่งใหญ่ในชีวิต
เมื่อหลายปีก่อน ดิฉันตื่นเต้นมากที่ได้ทำงาน เป็นผู้จัดการโครงการให้กับบริษัทที่ปรึกษาด้านการเพิ่มผลิตภาพหรือ productivity แห่งหนึ่ง ดิฉันรักเพื่อนร่วมงานที่มีความสามารถ และบรรยากาศการทำงานแบบรวดเร็ว ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ แต่ด้วยกำหนดเวลาส่งงาน และคำขอที่เร่งรีบจากลูกค้า ดิฉันจึงไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ถ้าไม่มีคุณสมบัติผู้มีระเบียบวินัยนี้ของดิฉัน เพราะคุณสมบัตินี้ช่วยให้ดิฉันพบความสงบท่ามกลางความวุ่นวายในบริษัทของเรา ดิฉันสร้างตารางเวลาและตารางงานต่างๆสำหรับโครงการและปรับเปลี่ยนระยะเวลาเมื่อขอบเขตงานเปลี่ยน ดิฉันวางระบบในการขับเคลื่อนโครงการทุกขั้นตอนการทำงาน เพื่อให้เราไม่พลาดกำหนดระยะเวลาส่งงาน และดิฉันก็ยังคอยติดตามถามเพื่อนร่วมงานอยู่บ่อยๆ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างยังปกติดีอยู่ ตอนแรก ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเองอาจจะไปขัดใจเพื่อนร่วมงาน บางคนซึ่งคิดว่าดิฉันนั้นเคร่งเครียดเกินไป และบ้าการควบคุม ดิฉันเลยเปลี่ยนวิธี เป็นการเน้นย้ำว่าขั้นตอนที่ดิฉันวางไว้จะช่วยให้เราทำงานดีขึ้นจริง ๆ ตอนนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่ทุกคนในที่ทำงานที่ต้องการระเบียบและกิจวัตรเหมือนกัน แต่ดิฉันก็ยังช่วยให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า การวางระบบงานสักนิดจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ